สวัสดีครับ พบกับ TNN Sport Update กันอีกหนึ่งวัน เมื่อวานนี้พูดคุยถึงโครงการที่เป็นการฝึกสอนจากโค้ชซิโก้มาแล้ว วันนี้จะมาพูดถึงตัวโค้ชบ้างที่ตอนนี้กำลังจะไปทำทีมในเวียดนามด้วย เรื่องราวจะเป็นอะไรมาถามกันตรงๆกันดีกว่าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับ
อีกรอบหนึ่งฮะ แน่นอนว่าตอนนี้ข่าวของโค้ชพี่โก้ดังมาก คืออยู่ที่ฮองอันเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ครับ ครับ
เป้าหมายต่อไปในการทำงานของพี่คืออะไรครับ
คือ พี่โก้ เรียนโค้ชมาแล้วก็เป็นโค้ชอาชีพ
ครับ
เราก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสได้ทำทีมเนี่ยมันก็จะเหมือนกับได้ เขาเรียกว่าลับมีด
อืม
ลับคมของตัวเองหน่อยแล้วก็พี่ก็เลยคิดว่าวันนี้มีโอกาสที่ได้กลับไปฮองอัญญาลาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสดีเพราะว่า เราจะได้พัฒนาวงการฟุตบอลอาเซียนไปด้วยกันแน่นอนวีลีกก็มีความคึกคักตื่นตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับก็คนดูเต็มสนาม
ครับ
แล้วก็ เราก็พยายามติดตามทีมเก่าของเรามาตั้งตั้งตั้งแต่ที่เราออกมาแล้วแหละเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจนะแล้วก็ทีมฮอนยาลาเองก็เป็นเหมือนเด็กหนุ่มวัยรุ่น
ครับ
ซึ่งตอนที่โค้ชซิโก้เล่นอยู่อ่ะก็คือเด็กๆพวกนี้อายุสิบสองขวบ
เล่นอยู่ อืม
ตอนนี้เขาเติบโตมายี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้ว
อ๋อ
เลยเราอยากกลับไปถ่ายทอดอยากกลับไปเห็นพัฒนาการของเขานั่นคือเหตุผลหลักแล้วก็อยากจะไปช่วยมิสเตอร์ดึกซึ่งเป็นประธานสโมสรซึ่งเป็นคนให้โอกาสในในการเล่นฟุตบอลของวิโก้แล้วก็ในการเป็นโค้ชด้วยเพราะว่าวิโก้เริ่มเป็นโค้ชอยู่ที่ฮอนยาลายด้วยนะครับ
ครับ อืม
ครับ
คือเป็นการกลับไปเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับผม
คือตอนนี้คือมันกลายเป็นความคาดหวังของบรรดาแฟนบอลที่นู่น แล้วก็รวมถึงแฟนบอลที่นี่ที่อยากเห็นพี่โก้ทำงานในเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งกลับคิดว่าไปแล้วเนี่ยจะมีโอกาสกลับมาเมืองไทยทำงานอะไรต่อไหมครับ
ครับ ครับ พี่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในอาเซียนมันไม่ไกลกันมากไปเวียดนามเองก็ ห้า ห้าสิบห้านาทีนั่งเครื่องก็แป๊บเดียวก็คือพี่ว่ามันเป็นสีสัน
แป๊บเดียว ครับ
มันเป็นสีสันแล้วก็เราเรามีความรู้สึกว่าช่วยกันพัฒนาวงการในอาเซียน
ครับ
คือคือเราต้องการแค่ตรงนั้นแล้วแน่นอนผลการแข่งขันมันขึ้นอยู่กับว่าฟุตบอลมันมันมันมีทั้งแพ้มีทั้งชนะทุกคนต้องการอยากได้ผลชนะแต่เราก็ต้องพยายามไปจัดการทำยังไงให้เด็กที่เรามีอยู่ในขุมกำลังที่เรามีอยู่เนี่ยสร้างผลงานให้ดีแค่นั้นเองนะครับครับผม
แฟนบอลไทยติดตามข่าวนอกจากพี่โก้แล้วจะมีอีกหนึ่งคนคือมาโน่โพกิ้งไปทำทีมเป็นคู่แข่งเลยโดยตรงคิดว่าเรื่องนี้มันจะแบบเป็นความยากง่ายอะไรบ้างฮะ
ครับ ก็ไม่เป็นไรสบายๆเพราะว่าเราก็อบรมจากสถาบันเดียวกันนะอบรม
อ๋อครับ
Pro License ด้วยกันก็มันเป็นอีกหนึ่งวิถีของโค้ชอาชีพอยู่แล้วไปเจอกันก็ดีจะได้จับไม้จับมือกันแต่ในสนามก็เต็มที่นะครับ
<laughs> ครับ ขอสุดท้ายแล้วครับจะเอาเด็กไทยไปเล่นด้วยไหมครับ
เด็กไทยแน่นอนครับจริงๆแล้วมันเป็นโอกาสทั้งโค้ชทั้งผู้ฝึกสอนของไทยเองที่จะไปเขาเรียกว่าไปหาประสบการณ์รวมถึงนักเตะไทยด้วยจริงๆในอาเซียนเนี่ยมันสามารถแลกเปลี่ยนกันได้อยู่แล้วนะในอนาคตก็อาจจะต้องมีนักเตะไทยไปค้าแข้งอยู่แน่นอนครับ
อ่าเดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายแล้วในปีหน้าเนี่ยพี่ซิโก้จะทำทีมฮองอันเป็นไงบ้างนะครับในโอกาสต่อไปนะครับและนี่คือเรื่องราวของ
ครับผม
TNN Sport Update ในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าติดตามได้เวลาเดิมคือ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีส่วนครั้งนี้ผมและพี่โก้ลาก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ